สวัสดีครับคนดูวันนี้เราก็จะมาเก็บ rank กันนะครับ ก็เพิ่งรี rank มาใหม่ด้วยคนดูอยู่
Wow.
rank ไหนกันแล้ววะ ก็สู้ๆนะครับคนดูรีบๆไต่นะครับ เดี๋ยวผมไปรอนะใช่หรือเปล่านะ ตอนนี้ผมเล่นเป็น roam นะครับ คนดูผมอยากเล่นอะเพราะว่า มันแบกได้ชิวๆอะ ก็ไปรับชมกันในเกมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ คนดูก็
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบก
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณไลค์ด้วยก็ ไปครับ ขอเรียกต่อก่อนนะบ๊ายบายนะครับคนดูมาครับคนดูแบนเสร็จแล้วมาทีมตรงข้าม first ก่อนเลยครับ เอาตัวไหนครับเนี่ย มาครับคนดู ทีมตรงข้ามน่าจะเอาเป็นเทลนะครับ หรือเปล่า
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เฮ้ยเทลจริงๆด้วย ผมเอากิลเดอร์เลยแล้วกันนะครับ มาเกมนี้เราได้ไฮยาเตะด้วยใช่ปะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
เรียบร้อยครับได้มาครับคนดูก็เรียกใส่กันแล้วไหวชิว ผมว่าไหวเกมเนี้ยไหวชิวเลยอะ สกอร์น่าจะขาดหรือเปล่า ไม่แน่ใจก็มา ไว้ไปเจอกันในเกมนะครับคนดู ทีมผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนดูประมาณนี้เลยครับ ขี้เกียจเรียกชื่อมันอะตรงข้ามก็จะประมาณนี้เลยครับคนดู ผมว่าไหวชิวเลย ก็ไว้ไปเจอกันในเกมนะครับคนดูบ๊ายบาย
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับก็ เล่นเป็น roam นะครับ เดินกลางอยู่แล้วครับ ไปเคลียร์ creep กลางช่วย mage ก่อนนะครับ ให้ mage มาเติมล่างเร็ว ไม่ใช่ดิเติมบน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มา เกมนี้น่าจะชิลจัดเลยนะ ขอเก็บก่อนนะ มาครับคุณ ดู
Does anyone else feel that draft?
อยู่ไหนครับ อยู่ไหนเอ่ย ผมว่าเกมนี้น่าจะแบบว่าจบเร็วหรือเปล่า ไม่น่า ขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับ ตีไปก่อนนะครับ ตีไปก่อน มา น่าจะไหวมั้ง ไหวแหละ
This needs the Midas touch.
มาครับ ขอเติมก่อนละกันนะ ทีมเขาล้อเลี้ยวป่านะครับ นี่ไง ได้ไปละ เติมล่างเลยครับ จังหวะนี้ เมจไปเติมบนแล้วนะ มา ขอสตันหน่อยละกัน นี่ไง โดนด้วย เป็นไงล่ะ เคลียร์คลิปไม่สนลูกใครเลยนะ มา สกัดออกมาดีไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
Pardon me and my bulging muscles.
มาครับเราวิ่งขึ้นกลางเลยครับ ไปเคลียร์กลางต่อ เดี๋ยวเซียนนะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่ชื่อมันไหมอะ ผมลืมชื่อมันอะ มาครับ เคลียร์คลิปก่อนละกันนะครับ มาเติมบนเลยครับ จังหวะนี้ อุ๊ย โดนว่ะ ยังไงก็หาย ไม่โดนวาย ล็อกไม่โดน เอ้ย ไม่ใช่ดิ แข็งไม่โดน เจ็บนะน่า เจ็บนะน่า มาครับ เติมบนต่อเลยครับ ไม่มีอะไรละ มา
โจมตี
สตัน นี่ไงโดน อุ๊ย ล้อเลี้ยวมาด้วย น่าจะฟิกก่อน ฟิกก่อน อุ๊ย โอ้โห ทีมผมเจ็บมากเลยอะ เรียบร้อยครับ คิกซี่ตาย first blood ด้วย มา มันน่าจะเอาไฮยาเตะต่อหรือเปล่า น่าจะเอาต่อ มาดิ นี่ไงเอามาจริงด้วยมาจริงๆอ่ะสตันอุ้ยผมโดนขัด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาครับเคลียร์คลิปก่อนนี่ไงมันจะเอาไฮยาเตะให้ได้เลยอ่ะล้อเลี้ยวอ่ะ เอาได้หรือเปล่านี่ไงได้จริงๆด้วยมา นี่ไงโดนผมฮะแล้วผมก็ตายด้วย มาครับนี่ เพนปิดละจังหวะนี้นี่ไงตายไปดิแบบนี้คือเพนมาช้าจัดเลยอ่ะก็ยังดีที่ได้มังกรอยู่ครับคนดูเดินเกมต่อละกันมา ใจเย็นนะครับวิแวนจะตายแล้วนะเก็บได้ปะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะไม่ได้ มาครับคนดูวิ่งเข้ากลางเลยนะจังหวะนี้
Bring back the gold standard.
มาการเล่นรวมก็ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเล่นไงผมแบบเดินมั่วเลยอะ ผมเดินเติมเดินเติมอะก็ได้ของละมา ได้ล้างแล้วด้วยจังหวะนี้เทลอยู่ด้านบนว่าไง ไม่ได้หรอกเพนมันอยู่ล่าง ถ้าเพนมาเติมเร็วช็อตเมื่อกี้ก็คือได้เลยนะ ชิวๆเลยอะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาครับ ดักพุ่มก่อนนะครับ
Does anyone else feel that draft?
ป่าอยู่ล่างไปดิผมวิ่งนะจังหวะนี้ มา ได้หนึ่งตัวครับผม ได้ลอเรียวมา คุ้มอยู่มั้งได้ป่ามันมา มาครับคนดูเดินเกมต่อเดินเกมต่อนี่ไงสตันหน้าไปดิ ช็อตนี้น่าจะไม่รอดเพราะว่าคิกซี่อยู่อ่ะนี่ไงไม่รอดจริงๆมาดิสตันวิ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คิกซี่ได้ไปนะครับ ผมไม่ได้ช่วยเลยช็อตเนี้ ย
Me and my bulging muscles.
ผ ม skill ไม่โดนไง มาเทลอยู่ด้านบนว่าไง สุ่มอุ๊ยไม่โดน ผมไม่โดนแน่นอนอะ มาครับมาครับเดินเกมต่อครับผมจังหวะนี้นี่ไงนั่นน่าจะได้ หรือเปล่าวะ
This
ได้แหละนี่ไงได้จริงด้วย ผมอยากช่วยบ้างผมอยากช่วยบ้างมาครับด้านบน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่ไงลาดนกไปดิ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตอนแรกผมจะแบบว่าเล็งตัวนะแต่มันโดนนกอะ นี่ไงฟีกไง
Midas Wave!
ไม่มาสักตัวเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่มาสักตัวเลยเนี่ย โหไม่มาเลยจังหวะนี้แบบว่าล็อกสวยจัด ใจเย็นดิมาครับ อันนี้ก็ไม่โดนอีกนี่ไงโดนคลิปไปดิ สวยจัดเลยนะช็อตเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเพนมาคือผมว่าน่าจะหมดเลยอะ มาครับวาร์ปก่อนแล้วกันนะครับ กลาง3ตัวนะมา ตรงกลาง3ตัว นี่ไงมาแบบเต็มเลย ได้มาตัวหนึ่งหรือเปล่าได้เราเรียกปะไม่ได้ มาครับผม มาหลอกเติมแล้วนะ คลิกซี่ไม่ถอยด้วย โหเยอะจัดตรงเนี้ยไม่โดนอีกแล้ว
Note to self, golden armor is stupidly heavy.
ผมไม่แม่นเลยอะ แวนอยู่พุ่มนะมาดิ วิใจเย็นนะครับใจเย็นนะ นี่ไงผมโดนนี่ไงกดล้างทัน ตายนะแวนบอกเลยช็อตนี้นี่ไง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลาดคิกซี่ไปหนึ่งสเต็ปอุ้ยใจเย็นดีครับ ใจเย็นนะครับตายปะเนี่ยอุ้ยไม่ตายรอดนี่ไงตายจริงๆด้วย แรงอยู่นะแรงอยู่นะครับคนดูกลางน่าจะมีประเด็นอ่ะตอนเนี้ยมา ตรงกลางมีประเด็นแน่นอนอ่ะ นี่ไงจริงๆด้วย เยอะจัดทีมผมมาตอนมาดิ วิตายวิสกัดใจเย็นนะครับ เพนคือดักพุ่มเลยอะ ตัวช่วยสกัดไม่ได้ มาครับผม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ทำไงต่อดีอะกันเนี่ย นะครับสตันอุ้ยไม่โดนด้วยโดนคลิป เขายังแม่นอยู่ เราเรียกดักพุ่ม น่าจะเช็คนี่ไงจริงด้วย มาครับ ดักพุ่มก่อนแล้วกันนะถ้าไม่ช็อตปฏิหารคือแบบสวยจัดเลยนะ ผมมี flicker ด้วย
This needs the
นี่ไงยกโดนนี่ไง
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
เทลน่าจะเจ็บ เพราะว่าเจอลูกรัก GM ไง มาครับดักพุ่มก่อนแล้วกันนะครับรีบๆมานะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาครับผมเตรียมแล้วผมเตรียม flick แล้วจังหวะนี้น่าจะสวยจัด
โจมตี
นี่ไงผม flick จับเรียบร้อยครับจังหวะนี้น่าจะหมดนี่ไง หมดครับจังหวะนี้ไม่เหลือครับกดล้างให้ด้วย มา หมดจริงๆครับช็อตนี้ นะครับเอาป้อมต่อแล้วครับจังหวะนี้ ช็อตเมื่อกี้คือสวยจัดเลยนะก็เก็บเลือด มา เหลือมาหลอกใช่ปะ นี่ไงจริงด้วย มาครับเคลียร์คลิปเพื่อเอาป้อมครับจังหวะนี้
Does anyone else feel that
นี่ไงเดี๋ยวดึง
draft?
ไว้ นะครับเราน่าจะได้ป้อมนี้นะครับ เอาผมขอรีก่อนละกัน นะ ก่อนครับรอก่อนผมวิ่งอยู่ครับผมวิ่งอยู่วิช้าจังวะวิเพนเก็บได้แล้วด้วย เฮ้ยผมวิ่งอยู่รอเอ้ย น่าจะจบไฟแล้วจังหวะนี้ นี่ไงสตันไปหน่อยเจ็บไหมล่ะ น่าจะเจ็บอยู่นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว creep เลน Dark ที
มาครับเดินกลางต่อเลยจังหวะนี้เคลียร์คลิปก่อน นั่นละออกมาก่อนได้ไหม ผมอารมณ์ดีแล้วเนี่ยนี่ไงสตันล็อกเลยจังหวะนี้ฮะเพนโดดอะไรอ่ะพี่เพนโดดอะไรอ่ะเมื่อกี้ น่าจะได้อยู่มาหลอกช็อคด้วย นี่ไง อะไรอ่ะเพนเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โดดอะไรมาเมื่อกี้ งงเติบเลยนะเนี่ย นะครับได้มา2นะครับ ได้ป้อมหรือเปล่าน่าจะไม่ได้เพราะว่า กลาง3มาครับนี่ไงสตันเดาๆไป
รวมตัว
อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยอุ้ยดูผมโซนให้เพื่อนแล้วจังหวะนี้น่าจะได้ Dark Slayer
skill ultimate
อ่ะ
พร้อมแล้ว
แชร์ยาวๆครับแชร์ยาวๆเลยครับ
Bulging muscles.
รีบๆหน่อยได้ไหมนี่ไงจะเจ็บแล้วนะ
ช่วยด้วย
มาขอเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันนะครับน่าจะไม่มากันอ่ะ น่าจะได้ละ มาครับคนดูเคลียร์คลิปก่อนนะครับกี้แวนโผล่นะครับน่าจะเอาไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ไกลเกินมา เดินต่อครับคนดูเดินต่อนี่ไงสตันไปหน่อย มาครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คลิปบนเข้านะเอ้ยไม่ใช่ดิคลิปล่างเข้าแวนเคลียร์ไปละ อะไรวะเนี่ยทีมมันแบบว่าเคลียร์เลนไม่เป็นหรือว่ายังไงวะเนี่ยทีมผมเนี่ยมา
โจมตี
หลักใจเย็นนะครับมาหลักใจเย็นนะนี่ไงสตันไปดิ มาครับเดินต่อครับทำไมไม่ไปเคลียร์บนวะเนี่ย
เคลียร์ creep เลนมังกรที
งงเหมือนกันนะเนี่ย
เคลียร์เลนก่อน
นี่ไงสตัน รอเลี้ยวซ้อนนะครับนี่ไงวิ ฮายาเตะใจเย็นนะครับ ผมน่าจะสตันได้นี่ไงไม่โดนเพนโดดแล้วนะมีฟิกนะช็อตนี้ฟิกนะนี่ไงฟิกจับ3เลยนี่ไงกดหลังให้ด้วยแล้วเพื่อนไม่มาไง มาแต่คิกซี่ตัวเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละครับนี่ไงก็ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้เหมือนเดิมก็ยังได้ป้อม นี่ไงโดนจับนี่ไงโดนยกสวยยังได้อยู่ครับผมขอเดินโง่ๆหน่อยแล้วกันมา เพื่อนตีมังกรด้วยตอนเนี้ย มาครับมาครับขออยู่พุ่มก่อนนะโซนในเพื่อนก่อน ตัวไหนจะหลุดมาครับเนี่ย หลุดมาหรือเปล่านี่ไงหลุดมาละสตันนี่ไงยกด้วย ขอล็อกหน่อยแล้วกันเอ้ย นี่ไงตาย เรียบร้อยวายหลุดมาคนเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ก็ตายไปดี โซนดีขนาดเนี้ย เนี่ยโดนแวนด้วยมานี่ดิมานี่ดิมา โดนตันว่ะ
โจมตี
มาครับน้องมาครับน้องจะได้ป้อมกลางไหมเนี่ย อยู่ไหนกันครับเนี่ย
Flicker ยังไม่พร้อม
มาครับคนดูอุ้ยช็อปด้วยนี่ไงสตัน ตากเลยช็อตนี้ นี่ได้บนครับน้องมา เตรียมเลยผมบอกแล้วสกอร์ขาดจัดอ่ะ 7-22 อ่ะ ตัวเขามันเอาตัวล้อเลี่ยวมาป่าไงมัน
เคลียร์เลนก่อน
ผมว่ามัน
เคลียร์ creep เลน
เขาไม่เล่นกันอะ
Dark ที
ประมาณนี้แหละมาครับมาครับ โซนให้เพื่อนก่อนนะกันนะโซนให้เพื่อนก่อน เพนพร้อมยังวะเนี่ยพร้อมจัดด้วยไงช็อตเนี้ยมา พี่ป้อมล่างโดนนะน่ะไม่มีคนไปเคลียร์ ได้อยู่มั้งมา แชร์พุ่มก่อนละกัน จะหลุดมาหรือเปล่าวะ และอีก10 นาทีก็เกิดละ Dark Slayer เช็คพุ่มมาเยสเอาจัดเอาจัด เสียล้างนะน่าเสียล้างนะน่า
ถอยระวังพุ่มไม้ด้วย
มาครับโซนเลยครับจังหวะนี้โซนยาวๆครับผมโซนยาวๆเลยจังหวะเนี้ยมา
ถอย
ให้เพื่อนดันป้อมไปก่อนนะครับ
รวมตัว
ไฮยาเตะก็ซุ่มอยู่มา วิใจเย็นดิ ขอเล็งหน่อยนี่ไงโดนแวนได้ไงวะเนี่ยเล็งเทลนั่นน่ะช็อตนี้สวยจัดฉันบอกเลยนี่ไง ผมโดนขัดได้ไงวะ ไม่น่าโดนขัดนะเมื่อกี้ตัวไหนขัดวะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนี่ไง แช่ใครไว้เมื่อกี้สู้ครับน้องสู้ๆครับน้องเดี๋ยวพี่วิ่งอยู่นะรอแป๊บรอแป๊บ นี่คิวได้ว่ะเยสเอาว่ะเฮ้ยจะตายปะเนี่ยเยสได้2สวยจัดจัดตึงจัดจัดมา เดินเกมต่อเลยครับจังหวะนี้ ไปไหนมานี่ก่อนนี่ไงสตัน โดนอีกแล้ว เที่ยวมันยิงแม่นอยู่นะ
เคลียร์เลนก่อน
มาครับผมโซนยาวๆครับจังหวะนี้ โซน creep ครับจังหวะนี้ มา เปิด dark ได้เลยนะเดี๋ยวผมโซนให้ โซนยาวๆครับจังหวะนี้โซนอีกครับโซนอีก ได้แล้วครับจังหวะนี้มา ถึงเวลาดันแล้วสินะนี่ไงเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะเทลอ่ะเจ็บจัดเลยนะ โอเคคลิปก่อนนะครับ คลิปบนเข้าแต่เทลเคลียร์ไปละ มานี่พี่นี่ไง stun เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะจะขึ้นไม่ได้ละ ขึ้นยากว่ะแป๊บนึงนะต้องรอคลิปมาก่อน มันช็อกละมาไงมาไงแล้วมาไงนี่ไงตายนั่นน่ะแบบนั้นอ่ะสวยสวยจัดกดล้างครับจังหวะนี้ มาล้างสวยจัดนี่ไง stun ไปดิเก็บได้นะสวย สวยจัดวิแวนแรงอยู่นะ เก็บได้2นะช็อตนี้ ต้อง shutdown ไป มาครับจบได้หรือเปล่า จบได้หรือเปล่าวะน่าจะไม่ได้อะ สกัดก็ไม่แรงอะไรขนาดนั้น นี่ไง stun วิ แรงอยู่นะ เฮ้ยทำไมแวนมันตายยากวะนี่ไงเทลสวยได้อยู่ได้อยู่ แล้วโดนแล้วไงแล้วโดนแวนสวนไงจังหวะนี้มาครับคนดูโซนต่อครับจังหวะนี้ โซนยาวๆครับน่าจะได้ dark นะถ้าได้ dark คือน่าจะจบละเกมนี้ ผมก็ขี้เกียจเล่นเหมือนกันไม่ใช่ว่าเฮ้ยใจเย็นดิ รีบไปไหนอะ ช็อตนี้น่าจะปิดได้นี่ไงผมล็อกหมดปิดได้ครับช็อตนี้สวยจัดนี่ไง มาครับเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายละใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่ดิ ไม่รอดครับแม่สาวน้อยนี่ไงผมบอกแล้วไม่รอดมาครับน่าจะจบแล้วครับช็อตนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยถ้าดูมันถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ใจเย็นนะครับแม่สาวน้อยเจนนะ มาครับเหลือตัวสุดท้ายก็หมดห่วงละ ชนะแล้วเกมนะมาผมล็อกเลยนะ มาดิ เรียบร้อยครับก็จบละ เกมนี้น่าจะจบละคลิปมาด้วยมา บ๊ายบายนะครับก็ไปเล่นใหม่แล้วกันนะ เกมนี้ก็แพ้ก็ไปเล่นใหม่แล้วกันนะครับน้องก็ บ๊ายบายนะครับคนดูก็เป็นคนที่พูดไม่เก่งมาก พูดแบบไม่เก่งแหละเป็นคนที่ขี้อายมากก็ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับคนดูก็เกมนี้ก็ชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์เท่าไหร่วะ กี่ดาวแล้ววะเนี่ย เฮ้ยทำไมโทรศัพท์ช้าจังวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย มาครับนี่ไงบัตรป้องกันดาวโผล่มาด้วยมาขอเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ ดาวนี้ได้เป็น2ดาวแล้วก็ได้ MVP ด้วยนะครับก็ เล่นดีก็อย่างนี้แหละครับ ไอ้กระจอก เรียบร้อยครับเกมนี้ได้สกอร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนดูฝั่งของไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนะครับคนดูก็ ชนะเหมือนเดิม teamfight ก็23ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมได้ไปเจอกันใหม่นะครับคนดูบ๊ายบายนะครับ